สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายมองพามาไร่พารวยเด้อจ้าพี่น้องใกล้บ้านยายมองนี่ล่ะบ่จักกิโล ซึ่งถ้าแม่นผู้ใดไปเบิ่งคลิปเก่าๆสิอ่าสิเห็นยายมองมาตอนนั้นอ่า บักทุเรียนเพิ่นมีแต่หน่วยงามๆเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็เพิ่นดูแลดีสวนเพิ่นก็ดูแลดีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายมองสิมาอ่าถามเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องการดูแลทุเรียน หลังจากที่เพิ่นเก็บหน่วยไปแล้วเนาะว่าเพิ่นดูแลจั่งใดเนาะจ้ะเดี๋ยวยายมองก็สิมีคลิปอื่นๆออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่คลิปนี้อันอยากให้แนะนำตัวเองก่อนจ้ะชื่อหยัง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปูครับธีรยุทธจันทโคตรครับ เป็นคนดูแลสวนไหลพารวยครับ
ปู จ้ะ
ก็เฮ็ดมาตั้งแต่แรกเลยล่ะครับ
จ้ะ
ประมาณนี้ห้าปีแล้วครับ
สวนนี่ห้าปีเนาะจ้ะ
ครับ ผมก็เฮ็ดดูแลมาอยู่สี่ปีครึ่งครับ
นั่นล่ะ จ้ะแล้วก็ปลูกทุเรียนจั่งใดดูแลจั่งใดมันคือได้งามแรงแบบ
อ๋อ สวนนี้เฮ็ดแบบผสมผสานครับ
จ้ะ
รวมทั้งอินทรีย์และเคมีครับ
จ้ะ
แล้วก็ดูแล ดูแลในการเบิ่ง เดินเบิ่งซุมื้อ เดินเบิ่งทุกต้น มีโรคบ่ มีแมงกินบ่
อืม
บ่ได้ปล่อยปละละเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็การปลูกทุเรียนนี่เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวสิย้อนก่อนเนาะเดี๋ยวย้อนก่อนการปลูกทุเรียนนี่มันปลูกยากปลูกง่ายดูแลยากง่ายจั่งใดแล้วก็พ้อปัญหาอิหยังแหน่
ครับผม ส่วนมากคนปลูกทุเรียนนั่นเขาจะ สมัยก่อนเขาสิขุดหลุมลึก
จ้ะ
หลุมลึกแล้ว สมัยนี้มันพัฒนาแล้ว ความรู้มันหลายแล้ว คือว่าเขาบ่ได้ถมลึก เขาถมแค่ครึ่งต้นแล้วก็พูนขึ้น เพราะทุเรียนบ่ได้มักน้ำ บ่แม่นว่าบ่ บ่มักน้ำ แต่ว่าอย่าให้น้ำขังโดน โรค เพราะว่าโรครากเน่า
อืม
โคนเน่า มัน มันเป็นโรคยอดฮิตของทุเรียนครับ โรคเน่า
อ๋อ
รากเน่า แบบโคนมันเน่า
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยก็ ใส่ปุ๋ยคอกคือแต่กี้เขาก็บอกว่าห้ามใส่ เพราะว่ามันสิเป็นเชื้อราเชื้อหยัง ซุมื้อมันก็มี มียายับยั้งเชื้อราเบิดครับ ฉีดเอา หรือไตรโคโรมาที่หว่านตัวกินเชื้อรา
อืม
เชื้อรามันมีเชื้อราดีและเชื้อราบ่ดีสำหรับพืช
อ๋อ เว้าถึงไตรโคเดอร์มาเราใส่ยามใดอ้าวเดี๋ยวขอถามก่อน
ใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วเนาะครับ เราก็เอาไตรโคโรมามา มาหว่านเพื่อให้เชื้อ เชื้อมันเดินเนาะ เพื่อกินเชื้อราร้ายเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ เชื้อราร้ายมันก็สิกินเชื้อราร้าย มันก็เหลือแต่เชื้อราดีไว้ครับ
มียามบ่มียามบ่ว่าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนไตรโคเดอร์มานี่
บ่ครับบ่บ่ บ่ครับ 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 เขาก็ใส่
ใส่ได้ทุกยาม
แม่นครับ ส่วนมาก
อะ เว้าเว้าถึงการใส่อีกเทื่อหนึ่งเน้นย้ำอีกเทื่อหนึ่งก่อนการใส่ไตรโคเดอร์มา
ครับ เฮ็ดงาน ไตรโคโรมานี่เขาสิใส่เพื่อยับยั้งเชื้อราที่บ่ดีมากับพวกมูลสัตว์ มูลสัตว์นี่ครับ มูลสัตว์คือขี้วัว บางคนก็อาจสิบ่ได้หมัก หรือบางคนอาจสิหมัก แต่คันสิดีก็ต้องหมัก
อืม อืม
หมักก็ต้องใส่พวกจุลินทรีย์เพื่อสิไป เพื่อสิไปยับยั้งเชื้อราอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อสิไปเฮ็ดให้มันย่อยสลาย
จ้ะ
ครับ ครับบ่ได้หมักเลยปึ๊บมันก็สินานเทื่อสิพืชสิได้กิน แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือว่ากินได้ตลอดปีบ่แม่นใส่แล้วมันเคมีเคมีใส่แล้วปึ๊บงามอยู่เดือนหนึ่งมันก็หาย
อ๋อ อืม
ครับ
แล้ว แล้วทีนี้ที่ว่าเว้าถึงโรครากเน่าเนาะ
ครับผม
อั่น พอเราเจอแล้วมันสิมีลักษณะจั่งใด แล้วก็เราสิแก้ไขจั่งใด
รากเน่าเบิ่งง่ายๆเลยนั่นครับต้นนู้นไกลๆน่ะเป็น
จั่งใดมีเออ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแหน่ อ๋อ
สีเหลืองน่ะครับของเขานั่นใบจะออกเหลืองก่อนใบออกเหลืองรากเน่าโคนเน่าเขาเอิ้นไฟทอปครับ
รากเน่าโคนเน่า เขาเอิ้นไฟทอป
ไฟทอป ไฟทอปมีทั้งต้นมีทั้งลูกครับตอนเป็นลูกอะมีไฟทอปครับ
โอ้
ครับเป็นลูกเขาเอิ้นว่าลูกมันเน่าเน่าจากข้างในเชื้อรามันเข้าไปกินเดินเข้าไปนำท่อน้ำเลี้ยงของต้นทุเรียนครับ
สังเกตได้แบบนี้
ครับ มันออกเหลืองๆเหลืองๆก็คือเมทาเล็กซินหนึ่งช้อนใส่คุน้ำถังหนึ่งคุหนึ่งราดล้อมต้นเพื่อที่ยับยั้งเชื้อราก็บ่อยู่
ของยี่ห้อหยัง
เป็นเป็นตัวยาเลยครับ
อ๋อ ตัวยา
เมทาเล็กซิน
อ๋อ
เป็นผงสีชมพูแหละครับ
อ๋อ
ช้อนหนึ่งต่อน้ำคุหนึ่งแล้วก็ราดรอบอ้อมต้นครับบ่อยู่ก็เป็น เป็นยาพวกเชื้อราทั่วไปนะครับ ฉีดฉีดควบคู่ขึ้นทางใบครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นยาแต่บ่แม่นฮอร์โมน
แม่นครับ เป็นยายับยั้งเชื้อราครับฆ่าเชื้อรา
อ๋อ
ครับ
แล้วสวนนี่ปลูกแล้วพ้อปัญหาบ่ รากเน่าหลายบ่
มีครับ <laughs> ก็ขุดออกไป
เนาะ
ขุดออกไปแต่ว่า แต่ว่าเขาเจอก็คือถ้ามันเอาบ่อยู่ก็ต้องขุดครับเพราะว่ามันสิต้นอื่นสิป่วย
ขุดออกเลยว่าติ
ครับต้นอื่นสิป่วยไปนำ
บ่ต้องรักษา
แม่น
อ๋อ
ก็ต้องทาก่อนถ้าเจอแผลก็ทาค่ะแผลหายก็คืออยู่ถ้าแผลถ้าแผลบ่คืนก็คือต้องขุดออกครับขุดออกเผา
ก่อน ก่อนทานี่เราต้องเฮ็ดหยังก่อน
ขูดครับ ขูดตามมันจะเป็นแผล
อ๋อ
มันจะเป็นแผลตัวนี้บ่ค่อยเห็นครับ มัน
อ๋อ บ่
มันจะเป็นแผลครับ
อ๋อ
ส่วนหลายมันสิมาจากพวกด้วงครับด้วงด้วงมันสิมาเจาะกินต้นมันบาดนี้
อืม
มันก็สินำพวกเชื้อราเข้าไป มันสิเป็นไฟทอปเพิ่นมันน้ำมันก็จะเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
โอ
มัน้ก็เอาเมทาเล็กซินครับ ไปทาทาทาว่าฆ่าเชื้อราถ้าแผลมันหายมันก็คืน
อืม
ถ้าแผลเอาบ่อยู่ก็คือว่าตัดแล้วก็ขุดออกครับ
ตัดขุดออกเลย
ครับเพราะว่ามันสิ
แล้วหม้องที่ขุดนี่เราต้องเฮ็ด
ขุดออกก็โรยปูนขาวเหรอครับ
เฮ็ดจั่งใด เอาปูนขาวมาโรยเลย
ครับเขาเอิ้นไอ้ไดโนไมต์ปูนขาวมันบ่แม่นปูนขาวที่ก่อสร้างเลยครับ
เออ ๆเข้าใจ
ไดโนไมต์คือสารปรับปรุงดินครับปูนขาวไดโนไมต์เป็นสารปรับปรุงดิน
โดโลไมต์ สารปรับปรุงสภาพความเป็นกรดเป็นด่างในดิน
แม่นครับ ก็มันมีมีประโยชน์สองอย่างคือฆ่าเชื้อราเนาะกับปรับสภาพดินครับ
อืม จ้ะ มันสิมีแร่ธาตุหลายนำว่าซั้นเถาะ
ครับแม่นมันจะเป็นมันจะเป็นผงมันเหลื่อมๆครับ มันบ่คือปูนขาวแบบ
เออๆจ้ะ
ก่อสร้างก่อสร้างมันสิคนละอย่างครับ
จ้ะ โดโลไมต์ก็สิมีสองแบบ แบบชนิดผงกับแบบชนิดที่เขาปั้นเป็นก้อนคือปุ๋ย
แม่นครับ แม่นครับแม่น
เออ
ไดโนไมต์มันต้องใส่ปีหนึ่งนี่ต้องใส่สองเทื่อครับปรับสภาพดิน
อืม จ้ะ
เพราะว่า เคมีมันอาจกินบ่หมดต้องเอาตัวนี้เข้าไปสลายเคมีนะครับ
อ๋อ ต้นนั้นมันเป็นหยังกะซั้นต้นนี้
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันแมงมันกิน มันมันออกใบช้า
ย่างไปเบิ่งเบิ่งย่างไปเบิ่งเบิ่งเนี่ย อันสวนเพิ่นส่วนมากสิงามหมดทุกต้นเลยจ้ะพี่น้อง แต่ยายมองพยายามแนมหาต้นที่ <laughs> มีปัญหาพี่น้อง
ตัวนี้มันบ่แม่นหมอนทองครับ
เนี่ย
ตัวนี้มันเป็นก้านยาว
อ๋อต้นนี้ก้านยาว
แม่น
อ้าว
บัดทีนี้ใส่ปุ๋ยเข้าไปเพิ่นออกออกใบช้ากว่าหมู่เลยคุมคุมบ่ได้ครับ
เหรอ
ครับ
แต่ว่า
คุมบ่ได้
สำหรับยายมองก็ว่ามันก็สิเริ่ม
ครับมันก็เริ่มแม่นครับ
งามขึ้นอยู่เดะ จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นตามรอบ
บัดนี้แก้แก้ไขปัญหาจั่งใดต้นนี้
ตัวนี้บ่ครับ
จ้ะ
ตัวนี้ก็มีแต่เร่งให้มันเร่งให้มันออกใบเสมอตัวอื่น ถ้าเป็นหมอนทองมันสิเสมอกันนะครับ
อ๋อ
เห็นบ่
วิธีเร่งเฮ็ดจั่งใด
วิธีเร่งนี่มันสิเป็น ไอ้ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบแล้วก็
อ๋อ จ้ะ
ปุ๋ยทางใบแล้วก็ไอ้แมกนีเซียมครับ
จ้ะ จ้ะอ๋อ
เพิ่มความเขียวความเข้ม ตัวนี้มันมันมันออกออกบ่ตรงรอบหมู่นะครับ
จ้ะ
มันสิดูแลยากแหน่เพราะว่ามันคนละสายพันธุ์ถ้าตรงรอบหมู่มันสิเสมอกันเบิดเป็นหมอนทองจั่งซี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ อืม จ้ะ เบิ่งพี่น้องต้นทุเรียนเพิ่น
แม่น คือใส่ปุ๋ยพร้อมกันอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่แตกใบพร้อมหมู่นะเพิ่นแตกใบรุ่นหมู่
จ้ะจ้ะ จ้ะ
แต่ทีนี้ฝนมันตกดู๋ ฝนมันตกดู๋บาดนี้ต่อยพ่นยาไปน้ำฝนก็ชะล้างใบคือเก่าต่อย
อืม อืม อืม
ใส่น้ำยาจับใบไปมันก็เหลืออยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ
อืม
ครับ
เบิ่งพี่น้อง
แม่นต้นก็ก็คือเป็นหมอนทองคือมันสิเขียวเสมอกันนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าต้องเฮ็ดให้เสมอกัน
เบิ่งพี่น้องงามแรง
เฮ็ดให้เสมอกันแล้วก็ตอนมันเป็นลูกเป็นดอกมันสิออกพร้อมกันเบิดเก็บเกี่ยวพร้อมกันเบิด
อื ม
บ่ได้หลายสวนแบบว่าสวนอื่นเขาสิเก็บหลายเทื่อเนาะเพราะว่ามันเป็นบ่พร้อมกัน
อืม จ้ะ จ้ะ
ครับ สวนผมมีชุดเดียวครับ
แล้ว จ้ะ นี่ นี่ก็คือหลังจากที่เราอะเก็บลูกแล้วเนาะ
ครับ
หลังจากที่เราเก็บลูกแล้วเราสิดูแลจั่งใดให้ทุเรียนฟื้นสภาพ
อ๋อ สำหรับผมก็ปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งให้มันฟื้นตัวครับ
อืม ปล่อยไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่ง
ปล่อยไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่งบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังคือว่า
จ้ะ
คงสภาพให้มันเป็นแบบว่าเคยมีลูกก่อน
จ้ะ
ก็
ปล่อยให้เขาปรับสภาพก่อน
แม่นปล่อยเขาตัดสภาพก่อน ตัดลูกก็บ่ได้ตัดเบิดต้องจ่งไว้หน่วยหนึ่งหรือสองหน่วย
จ้ะ จ้ะ ห้ามเอาลูกเขาออกหมด
ห้ามออกเบิด
ทุกต้นเลยต้องจงไว้หน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยเพราะหยังเพราะหยัง
แม่น แม่น เพราะว่าคนตัดเพิ่นว่า เดี๋ยวลูก เดี๋ยวต้นมันสิลืมไอ้มันสิเป็นห่วงลูกมันเพิ่นว่า
อ๋อ
เอาลูกทำแย่งลูกเขาหนีออกไปเบิดเพิ่นว่า
อ๋อ เดี๋ยวต้นทุเรียนสิเหงา
ทีนี้เขาว่าแนวนั้นเด้ <laughs> มือตัดครับ
อ๋อ เขาว่าจั่งซั้น
มือตัด มือตัดเขามาจากพุ่นละไอ้พวกตราดพวกจันทน์ครับ ผมมาเหมาเขาเว้าแนวนั้น
อ๋อ พวกมืออาชีพเขาว่าซั้นเถาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวต้นมันสิเหงาแม่มันสิเหงา
มืออาชีพเขาแม่น
มันสิคิดฮอดลูกมันว่าติ
แม่น ถ้าไผบ่เชื่อก็ไปสังเกตเบิ่ง หลายสวนบ่รู้เลยแบบใบเหลืองเหมือนกับติดติดเป็นอั่นไฟทอปลงเพิ่นว่า
อืม อ๋อ
เออ หรือขาดปุ๋ยใส่ปุ๋ยบ่ทันผมก็ยังตัวนี้ก็บ่รู้ที่ไปที่มากัน
จ้ะ
แต่ว่าเขาเว้าแนวนั้นเออ
จ้ะ อ๋อ หลังจากเก็บทุเรียนแล้วให้เหลือไว้ต้นละลูกหรือสองลูก
แม่นครับ
หลังจากนั้นแล้วก็ให้พักหนึ่งอาทิตย์
ครับ
อย่าเพึ่งไปเฮ็ดอิหยังเขา
ครับ
หลังจากนั้นล่ะเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
สำหรับสวนผมนี่สวนผมนี่สวนอื่นสวนอื่นเขาสิใส่ปุ๋ยเลย
จ้ะ จ้ะ
สวนผมผมสิแต่งกิ่งออกก่อน
จ้ะ
แต่งกิ่งแต่งแหนงตัวที่มันบังแสง
จ้ะ
หรือเฮาแบบว่า
ต้นนี้ ต้นนี้แต่งแล้วยังต้นนี้
แต่งครับ แต่งออกหลายแต่ว่าต้นนี้เป็นใบชุดแรกมันหนาแน่
อืม อ๋อ
เพราะว่าใส่ปุ๋ยก็ใส่เต็ม
อู้ใบงามแรงเด้อพี่น้องเอ้ย
ใบแรกครับตัวนี้ใบแรก
จ้ะ
แต่ใบสองยังบ่ทันออกเลยเพราะว่าช่วงนี้แดดบ่ออกเลย
อืม
ฝนมันตก ปีนี้ฝนตกดูแรงแดดบ่ออกปกติเดือนนี้
ฝนคัก
เดือนนี้นี่มันต้องใบมันเพสลาดแล้วครับ ใบมันออกเพสลาดใบมันตัวมันตัวนี้บ่มีมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพสลาดเป็นจั่งใดเพสลาดยายมองมือใหม่บ่รู้
เพสลาดบ่เห็นเลยอยู่นี่
บ่
ครับมีแต่ใบแก่
บ่
แม่น
มันลักษณะจั่งใดเพสลาด
ใบ เพสลาดหมายถึงว่าใบใหม่ที่ใบใหม่ก็ปลงใบใหม่มากำลังกางออกสิเป็นเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนบ่แม่นสีเขียวเข้มเขาเอิ้นใบเพสลาด
อืม อืม
สีเขียวเข้มคือมันสะสมอาหารเต็มที่แล้วมันสิเขียวแล้วก็เงา
อือๆ จ้ะ
เห็นบ่เงาเหลื่อม
จ้ะ เออ
นี่ตัวที่ใบนี่ใบดีคือใบดีใบสะสมอาหารแต่
นี่งามงามเขียวเอา
แม่น แม่น เบิ่งแล้วมีชีวิตนะ บ่แม่นว่ามันหมองๆ
เหลื่อม จ้ะ ใส่ปุ๋ยจักเทื่อแล้วนี่ตั้งแต่ตัดหน่วยออกนี่
ตัวนี้ใส่ไปใส่เคมีไปสองแล้วก็ชีวภาพไปเทื่อหนึ่งครับ
การใส่ปุ๋ยเคมีกับชีวภาพนี่ อะ สลับกันใส่จั่งใด
ไอ้เคมีนี่ผมใส่เพื่อจะดึงใบออกมาใหม่ จะเป็นสูตรเสมอสิบหก สิบหก
อ๋อ
แล้วก็บวก แล้วก็บวกไมโครแคลเซียม
อือ
แคลเซียมมันเป็นแคลแคลเซียมครับ แคลเซียมโบรอนเม็ดครับ
อืม
แคลเซียมโบรอนกับไอ้มันเป็นเครื่องตัวสร้างใยใยของต้นไอ้พืชนะครับ
จ้ะ
บาดนี้ใส่เคมีไปเพื่อดึงใบออกมาแล้วก็ใส่ชีวภาพเพื่อจะเฮ็ดให้ใบมันเขียวเข้มครับ
ชีวภาพนี่คือตัวใด ปุ๋ยหยัง
เป็นสิบสองสามสามครับ หรือหกสามสามครับ
ขอให้เป็นชีวภาพ
แม่นครับ
บัดนี้ให้ปุ๋ยทางใบ ฮอร์โมนทางใบอิหยังบ่
ฮอร์โมนทางใบอาจสิเป็นของของผมเป็นโซตัสกับซูเปอร์เอ็น
อ๋อ เราให้จั่งใดฮอร์โมนทางใบ
มันก็เป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ครับ
หน้าฝนจั่งซี้ก็ต้องให้บ่
ครับผม
Oh my god
ควบคู่กันเพื่อสิดึงใบออกตัวนี้มันบ่แม่นว่าสิใส่ทางดินแล้วใบสิงามสิเข้มขนาดนี้เพราะว่า
อ๋อ
มันต้องควบคู่กับทางใบไปอีกครับ
ควบคู่ทางใบ
ต้องเฮ็ดให้เป็นสม่ำเสมอครับ เพื่อว่าผลผลิตออกมามันจั่งสิเต็มที่ครับเฮ็ดกึ่งๆกลางๆก็
อ๋ออ๋อ
แล้วแต่สวนครับ ตัวนี้ใบแรกก็หนาแล้ว ส่วนหลายมันมันจะหัก้ได้งาผมนั่นหักนี่หมายถึงว่า
จ้ะ โอ ย ได้ๆยังยังยังไปอีก
ใบมันหัก มันหักนี่หมายถึงว่า
มึงพี่น้องเอ้ย
ใบมันหนาแล้วมันมันเอาบ่อยู่ครับ
งามแฮง
<laughs>
มึงพี่น้องเอ้ย มึง เพิ่นเฮ็ดแบบงามแฮง เดี๋ยวเด้อ
แต่งออกไปไกลแล้วเป็นมาแต่งออกแต่งออกไกลแล้ว
มึง นี่คือแต่งกิ่งออกไปรอบแรก
แม่นครับแต่งออกไปไกลแล้วใบมันมันบ่
ก่อนอันเดี๋ยว ปีหนึ่งที่สิแต่งกิ่งจักเทื่อนี่มันคือ
ปีละครั้งครับ
หลายแท้ ปีละครั้งบ่
ครับผม แต่ว่าแหนงอีกต่างหากแหนงก็คือตัดออกต่างหาก
อ๋อแหนงต่างหาก
แหนงก็คือแหนงไอ้พวก พวกโคออกมานิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาออกครับ
อ๋อ ต่างหากแต่หลักๆเอากิ่งใหญ่ๆออกก่อน
ครับผม แม่นครับ
เดี๋ยว
กิ่งใหญ่
คือบ่เห็นกิ่งมันเอาไปถิ่มไสไปไว้ไส
ๆโอ้ผมผมขนออกไปจากนี้เลยครับขนออกไปไปไปทิ้งหม้องอื่นไปจุดจุดหม้องอื่นครับเอาบ่ได้เอาไว้นี่
ห้ามห้ามจูดเอาไว้ในในนี้เลย
แม่น
ห้ามเอาไว้ในพื้นที่เลย
ใบก็กวาดออกใบก็กวาดออกไปเอาไปทิ้งหม้องอื่นเบิดครับ
อ๋อ ความรู้ใหม่ต้องต้องเคลียร์ใบเก่าเขาออกให้เบิด
แม่นครับมาตรฐานเขาเฮ็ดแนวนั้น
โอ้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง
แม่น พอมันพอออกชุดใบใหม่ชุดใบเก่ามันก็จะโลนร่วงออกเบิดครับ
จ้ะ
ก็ต้องเคลียร์ออก
จ้ะ
เก็บออกไปทิ้งหม้องอื่นครับ
โอ้ เราก็แต่งกิ่งจั่งใดคือได้ทรงพุ่มงามแล้วก็ตอนที่ยายมองมาตอนนั้นมาเยี่ยมชมน่ะ
เลือก ตอนนั้นมันมันมันยังใหม่มันใหม่มันใหม่แล้วจริงๆมันหลายเกินคนแบบว่าขึ้นไปผูกลูกมันบ่ได้เลย
ทั้งหน่วยก็งามทรงทรงพุ่มก็งาม อือ
มันหนาเกินก็เลย ก็เลยแบบว่าเลือกออกเลย
สวนห้าปีอิหยังสิได้ดูแลได้แบบดกทั้งดกทั้งอ่า ทั้งอ่าทรงพุ่มก็งามต้นก็สมบูรณ์ เนี่ย คือยายมองก็เลยมาเอาความรู้กับเพิ่นจ้ะพี่น้องเนี่ยเพิ่นเฮ็ดด้วยแบบ
มันหนักมันมันหนักใบมันบ่ผูกไว้มันก็หักครับเห็นบ่มันโค่นไปแล้ว
เออ อ๋อต้องผูกไว้บ่นี่โอ
แม่น ตัวใดใบ้มันสมบูรณ์แรงมันมันโกงลงเลยนะครับ
ยมึงพี่น้องเอ้ย มึงมึงพี่น้อง
มันเลยหัก
เพิ่นผูกโยงเลยจ้ะพี่น้อง
มันหนัก
นี่มึง มันหนักแฮง
แม่นลมพัดนิดหน่อยมันก็หักเลยครับเสียดาย
แสดงว่าดูแลแบบโอ้ดีแฮง
เพราะว่ากิ่งหนึ่งนี่ก็ได้หลายหน่วยเด้กิ่งหนึ่งก็ห้าหน่วย
จ้ะ จ้ะ
ห้าหน่วยหกหน่วยน่ะ
จ้ะ
<laughs> เงินหลายพันอยู่เด้ครับมันหัก
จ้ะ คลิปนี้อาจสิยาวแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่ายายมองอ่ะคือมาขอความรู้เพิ่นเนาะหลังจากที่การอ่ะการเก็บทุเรียนขายแล้วเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นมีการดูแลจั่งใดอิหยังจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง
เสียดาย
อัน มีมีอิหยังที่สิเว้าเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับที่สิแชร์ให้พี่น้องประชาชนที่มือใหม่ในการหัดปลูกหัดดูแลทุเรียนนี่มีอิหยังแหน่
อ๋อ เฮ็ดใบแล้วก็ต้องสะสมอาหารให้มันถึงให้ใบมันเขียวเข้มจัด
อืม
เพราะว่าชุดใบหนึ่งนี่มันต้องอยู่อยู่จนเก็บลูกนะครับ
อืมอืม
อยู่จนเก็บลูกเด้ เพราะว่าบ่ให้การเก็บลูกออกลูกมาแล้วคือบ่ให้ ผลิออกใบใหม่เลยเพราะว่ามันเสียรสชาติทุเรียนมันเสียครับ
โอ้ รสชาติทุเรียนเสียอีกโอ้พี่น้องเอ้ยมีการคุมรสชาติทุเรียนได้อีก
แม่น
โอ้ยยายมองก็ so amazing <laughs> ขอหัวเราะกันเด้อพี่น้อง
ส่วนมากเขาสิบ่บอกกันดอกครับ ส่วนมากเขาสิบ่บอกกัน แต่ว่ามันออกใบใหม่ก็คือรสชาติมัน
เออ
สีมันสีมันจืดครับ
อืม
สีมันจืด รสชาติมันด้อยลง
อืม อ๋อ บอกก็ไปเฮ็ดได้บ่ได้ดอกเพียงแต่ว่าคือที่ยายมองเฮ็ดคลิปนี่ยายมองอยาก
แม่น
ให้คนที่เป็นมือใหม่อีหลีที่เขางมๆซาวๆหาความรู้เนาะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆที่ยายมองไปเบิ่งหลายๆหม้องหลายๆคลิปที่หลายๆคนเฮ็ด
แม่น
เขาก็กักนั่นกักนี่
สวนมันก็สวนก็หลายก็จริง แต่ว่าถ้าเฮ็ดพรีเมียมมันก็น้อยครับ
จ้ะ
บอกตรงตรง
อืมอยู่นี่เกรดพรีเมียมแม่นบ่
ครับ พรีเมียม
อืม เกรดพรีเมียมบ่พรีเมียม มีผู้ใดมาเยี่ยมชมสวนนี่แหน่บอกมา
มันก็หลายครับ บ่หั้นก็จัดงานจนพวก
ว่าหั้น
ไฟฟ้านายอำเภอ นายอำเภอเพิ่นก็มาครับจัด
เออในอำเภอกันทรลักษ์ก็มาเด้อจ้ะพี่น้อง
หมอหมอลำครับ <chuckles>
เออ
นายอำเภอ
ไฟฟ้าบ่
พวก อั่นไฟฟ้า
พวกอิหยัง
พวกผู้จัดการไฟฟ้า แล้วก็พวกนายอำเภอ
จ้ะ
พวกอบต.
แล้วก็